น้องๆนะครับ ดูแลพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ จุดที่นั่งนะครับ รวมถึงขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน หลังจากคุณแม่อมราพรนะครับ ว่าเปิ้นมีแนวคิดอย่างใดที่จะตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา สงเคราะห์ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ใผเจ็บไข้ได้ป่วย ทางกลุ่มนี้ก็คือไปดูแลในระยะที่ผ่านมานะครับ ดังกลุ่มก็จะได้ประกาศเป็นทางการว่าเฮาได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นแล้ว แต่ด้วยว่าจุดประสงค์แบบไหนพ่อง มีแนวคิดในการพัฒนาอย่างใด ผมก็
เจ้า กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนตี้เคารพรักทุกท่านเจ้า ก่อนอื่นเจ้าต้องกราบขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนตี้สละเวลามาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะเจ้า ข้าเจ้านางอมรา ฮักช่อแฮป่าแดงนะเจ้า ในการแถลงวัตถุประสงค์การจัดตั้งกลุ่มฮักช่อแฮป่าแดง และความพร้อมของหมู่เฮาในการเข้ามาพัฒนาพื้นที่ช่อแฮป่าแดงนะเจ้า ตี้ไปตี้มาเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มฮักช่อแฮป่าแดงเฮาเนี่ย เฮาได้สัมผัส ได้ลงพื้นที่กับปี้น้องจาวบ้าน ค่อนข้างมาเป๋นเวลา พอฮู้สึกว่ารายได้หรือว่าก๋านเป๋นอยู่กะค่อนข้างเป๋นตุ๊กข์ กะได้หันความตุ๊กข์ของปี้น้องจาวบ้านแล้ว หมู่เฮาอาสาตี้จะจ้วยมาเป๋นแหมแรงนึ่งตี้จะเข้ามาพัฒนาในเขตเทศบาล ช่อแฮเนี่ย ช่อแฮเนี่ยเป๋นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้ปี้น้องทั่วประเทศ ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดแป้เฮา เป๋นสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะคนตี้มาตี้เมืองแป้เนี่ย จะต้องมากราบไหว้วัดพระธาตุ หื้อปี้น้องจาวบ้านมีรายได้ และในก๋านสร้างเศรษฐกิจเนี่ยมีอยู่สองด้านนะเจ้า ระดับประเทศ เพราะว่าทุกคนตี้มาตี้นี่เนี่ยเปิ้นก็จะฮู้ว่ามาจังหวัดแป้แล้วต้องไปพระธาตุช่อแฮ เฮาจะต้องถือโอกาสตรงนี้เนี่ยได้พัฒนาหื้อเป๋นแหล่งท่องเที่ยว ได้มาพักอยู่เมืองแป้เฮาเป๋นเวลาเมินนะเจ้า และด้านตี้สองนี่ก๋านผลักดันผลิตผล หรือผลิตภัณฑ์ของอาชีพปี้น้องจาวบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องกับจะต้องมีส่วนร่วมในก๋านพัฒนาไปกับหมู่เฮาตวยนะเจ้า ส่วนในด้านก๋านศึกษา กลุ่มเฮาตระหนักดีนะเจ้า ในเรื่องก๋านทักษะในก๋านศึกษาอาชีพและภาษา ลูกหลานเรื่องภาษา เพราะว่าถ้าหากว่าโควิดโรคนี่มันซาไปแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวตี้มาเข้าไปนะเจ้า แล้วเฮาจะต้องหาอุปกรณ์พัฒนากลุ่ม อาจจะเป๋นเพียงตั๋วอย่างก๋านเตรียมแผนพัฒนาในระยะต่อไปเพื่อฟื้นฟูหื้อพื้นที่ช่อแฮป่าแดงในท้องถิ่นเป็นตั๋วอย่างของจังหวัด และเป๋นตั๋วอย่างในระดับประเทศตี้สามารถตี้จะพัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจ สังคม คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่หื้อดีที่สุด อยู่ดีกิ๋นดี มีความสุข ความภาคภูมิใจ๋ตี้ได้เชิดหน้าเชิดต๋าของคนเมืองแป้ ตี้หมู่เฮากลุ่มฮักช่อแฮ-ป่าแดงตี้เฮาจะผลักดัน แล้วก็มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เฮาต้องดึงมามีส่วนร่วมทุกภาคส่วนในการพัฒนาตรงนี้นะเจ้า บางตี้ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า กราบสวัสดีเจ้า
นะครับเนาะ ตี้คุณแม่อมรพร มุ้งทองได้แถลงข่าว แล้วก็หื้อข้อมูลเอาไว้นะครับ ว่าเฮาจะต้องพัฒนาในเรื่องของสุขภาพพ่อแม่พี่น้องประชาชนโตยนะครับ
ถูกต้องเจ้า ต้องอยู่ดีกินดีตวยเจ้า
ก็ ครับ อยู่ดีกินดีมีความสุขนี่นะครับ
มีความสุขเจ้า
ดังนั้นก็คือหลังจากนี้ก็คงได้เป็นจิตอาสาต่อๆ ไปนะครับแม่ครับ
เจ้า ถูกต้องเจ้า ในเรื่องการกินเนี่ย เปิ้นปลอดสาร ปลอดสารพิษ อาหารตี้มีคุณภาพ และเรื่องสมุนไพรเนี่ย ซึ่งมันอยู่ใกล้ตั๋วเฮาเนาะ อย่างน้อยนึ่งเนี่ย ตี้สวนเศรษฐกิจพอเพียง ตี้บ้านข้าเจ้าเนี่ย เนี่ยสวนสมุนไพรอยู่ ตรงนี้เฮาต้องเยียะต่อไป แล้วเฮาจะต้องเอาไปเข้าในระบบวาระแห่งชาติตวยในเรื่องสมุนไพร บ่ต้องไปใจ๊ยาชีวภาพ ยา
ใช่ครับ
มาที่กลุ่มนะครับ
เศรษฐกิจตี้แม่ ใจ้ ใจ้ ดังออกไป
พร้อม พร้อมครับ พี่แสงพลอยครับ เรื่องของการที่ประกาศตัวลงสมัครท้องถิ่นครั้งนี้เนี่ย พี่ก็ว่างเว้นมานานแล้วคิดยังไงถึงมาลงท้องถิ่นครั้งนี้ครับ
กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะคะ สาเหตุที่ได้มาในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากมีส่วนหนึ่งที่ขอให้มาช่วยพัฒนาในพื้นที่ โดยเฉพาะอดีตท่านนายกนะคะ ท่านนายกเปิ้นก็ขอให้มาดูแล แล้วก็พัฒนาในพื้นที่ของเราค่ะ
อันนี้หมายถึงนายกท่านที่บริหารอยู่ปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วในส่วนที่ตั้งใจจะมาเนี่ย คิดอยากจะทำอะไรให้กับคนช่อแฮครับ
จุดยืนของเรากลุ่มรักฮักช่อแฮ-ป่าแดงนะเจ้า เพราะว่าตรงนี้เนี่ย กลุ่มเฮาเนี่ยมันมีบริบทตี้เฮาได้ลงพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮาได้สัมผัสใกล้ชิดป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านเนี่ย เปิ้นก็ได้ฝากมาหลายเรื่องหลายราวเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงโควิด ในห้วงโควิดเนี่ย เฮาฮู้ว่าปี้น้องจาวบ้านเนี่ย รายได้หรือว่าก๋านทำงานของเปิ้นเนี่ย มาเดี๋ยวนี้ค่อนข้างลำบาก เป๋นอะหยังตี้รายได้ก็บ่มี แล้วเฮาจะเยียะจาใดในก๋านแก้ปัญหา เฮาก็เลยเป๋นแฮงนึ่งตี้จะขันอาสามาฮับใจ๊ แล้วก็มาดูแล มาสนับสนุนกลุ่มของกลุ่มฮักช่อแฮ-ป่าแดงในครั้งนี้ ตี้จะมาสนับสนุนในพื้นที่เขตเทศบาลช่อแฮเจ้า
ครับ มีอะไรถามไหม